จักบาทครับแม่นี่เปิดราคา
แม่นี่เจ็ดหมื่นสองต่อได้เจ็ดหมื่นต่อรองได้กันนี่เด้อราคาเจ็ดหมื่นสองคือตัวนั้นราคาอันตัวนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นบาท
ห้องได้อืมต่อรองได้แม่นี่นี่อันหกหมื่นสองตัวนี้นี่อัน ห้าหมื่นห้าตัวนี้หกหมื่นสองต่อรองได้นี่
ฮึม
เปิดเจ็ดสิบต่อรองได้
ผิดราคาบ่นี่
จ้าไม่ว่าสนใจ โทรมาติดต่อเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้เบ้านากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามของแม่บาอ่าพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
บ่ม่วนๆบ่ม่วนๆ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่บามาแล้ว
ม่วนล่ะ จ้าไม่บามาแล้ว
<laughs> ต้องเว้าแนวนี้เด้อเป็นเอกลักษณ์ของแม่บา
<laughs> เออ <laughs> จ้าจ้า
<laughs> มื้อนี้สิเปิดทั้งเบิดจักโตนี่ สิบพอดี
เก้าสิบกับตัวลูกมัน
สิบกับตัวลูกมั่งเบอร์พี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาจวดครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้สิบโตเอายาวๆนะแม่เนาะ
จ้า
จักบาทครับแม่นี่เปิดราคา
แม่นี่เจ็ดหมื่นสองต่อได้
เจ็ดหมื่นสองพัน บาทลูกจักโตแล้ว
ลูก ลูกเมียสาวตัวนี้ม่านสาว
แม่สาว ม่านสาวผสมไปแล้วนะครับเนาะ
ผสมมาแล้ว
กับพอนี่ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับผสมไปเมื่อวันที่สามมกราคมกำหนดคลอดกลางเดือนตุลานี่นะแม่เนาะ
จ้า
อ่าม่านสาวไทยสูงประมาณร้อยห้าร้อยห้าสิบได้เนาะแม่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบได้เป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องแข้งขายาวงัวงัวบ่เต็ม
จ้าหัวบ่ทันได้อ้วนคัก
ข้าวนี่อ้วนคักแต่ว่าแข้งขาถือว่ายาวครับลำโตยาว
อืม
คลิปหูดำหน้าขาดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้น
จ้า
โอ้แดงจนกำเลยแดงองตรงเลยพี่น้องอยู่กลางแดดแห้งแห้งแดงแต่ว่าบ่าวจูนเนี่ยสีดำแล้ว
จ้า ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่คักตัวนี้
<laughs> ใหญ่ จักบาทก่อนราคา
ราคาเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองพันบาท
ต่อรองได้
อ่าพ่วงพ่วงหางเกือบหอดพื้นพี่น้องโค่นหางกลมครับอ่าคลิปหูดำเกือบหอดปากเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าฉีดง่ามครับแข้งขาถือว่าใหญ่นมมีติงบ่แม่
บ่บ่มี
บ่มีเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่านะเอิร์กถือว่าใส่ได้ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
จ้า
ราคาห้อง
จ้า
อ่าขวัญอยู่มองอ่ามองกลางห่มนะครับแล้วก็ตะโหนกอยู่กลางขาหนาแม่นี่ถือว่าหนาหวานเนื้อเอิร์กถือว่ากว้างนะครับสำหรับแม่นี่
จ้า
เจ็ดหมื่นสองพัน บาทผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด อ้าวย่าไปห้องแม่บานนี่แม่ที่สอง
จ้า แม่ที่สองนี่
จักบาท
เจ็ดหมื่นต่อรองได้กันนี่เด้อเด้
เจ็ดหมื่นต่อรองได้
จ้า
ได้ลูกยักตัวแล้วครับแม่
ให้ลูกสองค่าท้อง
ลูกสองค่าทอง
จ้า
ผสมกับพ่อหนีเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่ามิเตอร์กาเลต เค เอฟ หกแปด ผสมไปเมื่อวันที่หกมีนาที่ผ่านมา
จ้า
อ่าท้ายสูงประมาณร้อย ห้าสิบคือกัน
ร้อยห้าสิบคือกัน
ร้อยห้าสิบคือกันครับคล้ายๆกับแม่บางหันเนาะ
จ้า จ้า
ส่งคล้ายๆกันเขาก็คล้ายๆกันแต่ว่าเขาแม่นี่สิน้อยกว่านิดนึงครับเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทตัวนี้
เจ็ดหมื่นน้อยก็แม่บางหัน
จ้า จ้าน้อยกว่ามอนราคาน้อยกว่า
ราคาน้อยก็แม่บางหัน พ่วงหางยาวอ่าฉีดงามครับพี่น้องท้ายสูงประมาณ บ่แม่นร้อยห้าสิบดอกแม่ร้อยห้าสิบนิดๆพุ่นเด้
จ้า
เกือบเกือบร้อยห้าสิบห้าพุ่นเด้บ่าวจูนว่า
มันเป็นแม่นล่ะคือ
ร้อยห้าสิบไปหาร้อยห้าสิบห้านมซีมีติงบ่แม่
จ้านมซีบอ
บ่มีนะครับเนาะโคนหางกลม
จ้า
สีเป็นออกกาบไหลหลังเพิ่นสีแดงเข้มแล้วก็
จ้า สีแดงเม็ดข้าวเปียกน่ะ
อ่า เม็ดข้าวเปลือกนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อ่าส่วนลำโตเพิ่นเม็ดข้าวเปลือกข้าวเจ้า
จ้า
เจ็ดหมื่นบาทราคาห้อง
จ้า
ฉีดงามครับแม่นี่โอ้ใส่ได้ใส่ได้แข้งขาถือว่าดีครับ กระทู้ขา กระทู้ขาแข็งแรงดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ฉีดงามเลยครับงัวแม่นี่เจ็ดหมื่นบาทราคาห้อง
จ้า
ผสมพอกาเลตไว้ เค เอฟ หกแปด นะครับนี่คือแม่ที่สองอ่าแม่ที่สามแม่นี่แม่นบ่
จ้า จ้า
อันแม่ที่สาม ขี่ดื้อใหญ่แม่เพิ่นว่า <laughs> ไอ้ขี่ดื้อใหญ่ไว้สั่นท้ายสูงประมาณร้อยเท่าใดนี่
<laughs>
ร้อยห้าสิบกูกลัวได้แม่เนาะ
ร้อยห้าสิบกว่าเหยียบหกสิบพุ่นละคือ
ร้อยห้าสิบห้าบวก
มันสูง อืม
แม่นบ่ร้อยห้าสิบห้าบวกลบ
มันสูงกว่าข่อยพุ่น
สูงก็แม่ แม่ร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ร้อยห้าสิบห้าล่ะ
แม่นครับงวดตัวนี้สิประมาณร้อยห้าสิบห้าพี่น้องแดงจนกำครับลำโตยาวอาดหลาดเลย
จ้า
ข้อสร้างงามฉีดงามแข้งขาถือว่าใหญ่หนาเพิ่นนี่สิขี้ดื้อเติบอยู่ <laughs> ส่งหนาเพิ่นคลิปหูดำเพิ่นได้ลูกจักโตเลยแม่
ตัวนี้ลูกหนึ่งลูกสองค่าทอง
ลูกสองค่าทองก็พอหนีเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่า เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผสมไปเมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จ้า
อ่า ข้อสร้างงามเนื้อเอิกกว้างแข้งขาถือว่าใหญ่เครื่องงามพ่วงหางยาวโค่นหางกลม
จ้า
ขวัญอยู่หม่องนางทับตะโหนกอยู่กลางขาน่ะเจ้ายำอีหยังแม่
หืม
เจ้ายำยัง
ในขำ
ในน้ำในบักขาม <laughs> แตกโป๊ะโป๊ะอยู่
บ่ <laughs> เออเออ
โอ้ยกะสิเอาล่มดีโพด
จ้า <laughs> เอา
เอ่อนมมีติงบ่นี่
บ่บ่มี
บ่มีนะครับเนาะ
จ้า
ราคาจักบาทก็
ราคาเจ็ดหมื่นสองคือตัวนั้น
เจ็ดหมื่นสองพันคือตัวนั้น
จ้าต่อได้
อ่าต่อได้นะครับเนาะนี่คือตัวที่สามนะครับพี่น้องอยากเห็นตัวจริงมาเบิ่งได้นะครับแข้งขาถือว่าไงเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ใส่ได้ใส่ได้งัวแม่นี่อ่าขวัญอยู่หม่องนางครับพอดีพอดีครับแดงจนกำเลยหนึ่งตัวที่สามมันมาเบิ่งแม่งามๆบานพี่น้อง
ใหญ่ยาว จ้า จ้า
โอ้แม่แม่นี่ถือว่าใส่ได้เลย
ท้องใหญ่แล้วใกล้สิออกละ
ใกล้ฮะ
ท้องใหญ่ใกล้สิออก
ประกันบ่
บ่ประกันแล้วเว้าฟังซื่อๆบ่ประกันดอกเว้าฟังซื่อๆจ้า
โอ้ยบ่ประกันบ่ฟังซื่อ เอ่อทุกลูกเด้ของเพิ่น
อันลูกสองค่าท้องนี่ละ
ลูกสองค่าทองก็พอนี่แม่นบ่
เออเออมันได้เจ็ดเดือนแปดเดือนล่ะ
มิเตอร์เฟอร์เฟกนี่แม่นบ่
จ้า
เอส วาย หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง โอ้สุดยอดพอแดงผสมไปเมื่อเก้าตุลาหกสามที่ผ่านมาจักเดือนนี่
อันเพิ่นมาแปดเดือนนี่ล่ะ
ตุลาเนาะ ตุลาพฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภา
อีกเดือนเดียวก็ออก
สิออกแล้วตัวนี้
อ่ะสิออกแล้วดิ
เพราะว่า กำหนดขอเพิ่นเดือนกรกฎา
อืม กรกฎา
<laughs> กลางเดือนกรกฎาคมกำหนดคลอดเพิ่น
จ้า
ราคาจักบาทแม่
ราคาอันตัวนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นบาท
ห้องได้อืมต่อรองได้
ท้องท้องแรก
ท้องสองค่าท้อง
ท้องสองท้องสองโบดเต็มขันเลยนะแม่เนาะ
จ้า
อ่างัวขาวครับพี่น้องงัวโบดครับพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นแข้งขาถือว่าใหญ่
ไง
เครื่องดำ
จ้าเชียงดำ
เครื่องดำนมมีติงบ่แม่
บ่บ่มี
บ่มีนะครับเนาะโอ้ใส่ได้ใส่ได้
หนาขนาด
หนาขนาดเลย
<laughs>
ขวัญอยู่มองนั่งทับโค่นหางกลมใหญ่
จ้า
โอ้หนาขนาดแม่เพิ่นว่าเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้กัน
เจ็ดหมื่นบาทราคาราคาห้องต่อรองได้คือกัน
จ้า จ้า
อ่านี่คือแม่ที่ แม่ที่สี่
แม่ที่สี่
แม่ที่สี่บาทไปแม่ที่ห้าแม่ได้บาทนี่
เอาผุนสักวัน
เอาพุ่นซะก่อนอ่าเอาแม่นี่พี่น้อง แม่ที่ห้าครับแม่นี่บานอันนี้กับโบดคือกัน
จ้าบดบดแดงตัวนี้
โบด โบดแดง
จ้า <laughs>
<laughs> มันมีโบดโบดแดงโบดดำเด้พี่น้องงัวแม่บานี่เออเพิ่นสิมีงัวโบดแดงโบดโบดดำอ่าบาบ้านน้อย
จ้า
<laughs> เปิดราคาไว้จักบาทแม่แม่นี่
แม่นี่นี่อันหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองพันบาทราคาห้อง
จ้าแล้วข้อห้อง
อ่าโบดแดงเพราะว่าเครื่องเพิ่นแดงผ้าดำนะแม่เนาะ
ม่านสาว
อ่ะ ม่านสาวพร้อม
จ้า
ก็พอนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
อ่า เอส เค ห้าสองศูนย์พอหมดแดงครับพี่น้องผสมไปเมื่อวันที่อ่า
จ้า
เท่าใดนี่ สิบสอง
นี่
แม่นบออ๋ออันกุมภา กุมภาหกสี่
จ้า
พฤศจิกานี่คลอดกำหนดเพิ่นนะครับโบดแดง
จ้า โบดแดง
ท้ายสูงประมาณร้อย
เชียงดำแดง
อืมเครื่องแดงผ้าดำ
จ้า
ครับท้ายสูงประมาณเท่าไหร่นี่ ร้อยห้าสิบ
โอ้ยบ่แม่นสี่ร้อยสี่สิบกว่าห้าสิบนี่ล่ะ
อ่าร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าบวกนะแม่เนาะ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะเออกว้างครับแข้งขาถือว่าใหญ่ฉีดง่ามครับ อ่าขวัญอยู่หมองนั่งทับตะโหนกอยู่กลางขาหนา โค่นหางเปใหญ่เครื่อง
จ้า ม่านสาวตัวนี้ม่านสาว
ม่านสาวนะครับ
จ้า
หกหมื่น
หกหมื่นสอง
สองพันบาทเมื่อกี้
จ้าต่อรองได้
เมื่อกี้บ่าวจูนบ่ได้บอกความสูงแม่ขาวบ่ฮึลืมมันหลายโตหลายบ่าวจูนก็ลืม
แม่นบ่
<laughs> อ้าวเดี๋ยวจังไรกลับไปอีกรอบนึง
เออจังจังอันอันนั้นไหม
อ่าหกหมื่นสอง
จ้า
ราคาห้องนะครับโอ้หนาหนาหวานเนื้อง่วแม่นี่
จ้า จ้าจ้า
ม่านสาวโอ้สุดยอดสุดยอดหกหมื่นสองพันบาทอ่ะตัวต่อไปตัวใดบัน
จ้า จ้า พี่พี่เอาก่อน
ทั้งพี่บ่
จ้าตัวนี้
อ่าโบดโบดโบดแดงคือกันบดนี้ก็ได้
โบดน้อยตัวนี้โบดตัวนี้โบดขาวน้อย
ฮะ โบดขาวน้อย
จ้านี่
เพิ่นน้อยอยู่บ่แบบนี้
หนาเตี้ยนะเพิ่นเตี้ยแต่ว่าแม่นน้อยดอกเพิ่นเตี้ย
เอ่อเตี้ย ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบแม่นบ่
จ้าจ้า
ประมาณร้อยสี่สิบเส้นหลังอยู่เส้นหลังอยู่ว่าซั่นเส้นหลังดำนะครับลูกได้แม่
ดำ ลูกสองค่าท้อง
ลูกสองค่าทองเนาะครับเนาะ
จ้า
กับพอนี่เนาะ
จ้า
อ่า เอส เค ห้าแปดหนึ่ง บาโวนะครับอ่าผสมไปเมื่อยี่สิบ มกราที่ผ่านมา
จ้า
ยี่สิบมกราจักบาทแม่
จ้า ตัวนี้นี่อัน ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพันบาท
จ้าต่อได้คือเก่า
ลูกสองค่าทอง
จ้า
ลูกสองค่าทองอย่าสิว่าลูกสองค่าทองถอกบ่ประกัน
เบิ่งเอาโลด <laughs> จ้าเบิ่งเอา
เบิ่งเอาโลด ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบพี่น้องโคนหางอ่ากลมพ่วงหางงามเลยครับพ่วงหางยาวเลยนมมีติงบ่แม่
จ้าจ้า จ้า เอาตัวนี้มีอยู่จังหน่อย
อ่ามีนิดนึงนะแม่เนาะ
ติ้งหน่อยๆเด้อมีตัวเดียวนี่ละ
อ่ามีอยู่ฝั่งขวานะครับเนาะ
จ้า
นิดนึงนะครับเครื่องดำ
จ้า
ท้องเพิ่นนี่เป่งๆสิ่งว่าเพิ่นกินเก่งแม่นบ่
ท้อง กินเก่งข้างลูกมันใหญ่ล่ะ
อ่าห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับเนาะ
จ้า จ้า
โบเต็มขันคือกันพี่น้องอ้าวตัวต่อไป
ลูก เบิ่งออกแล้วนะเบิ่งลูกนะ
ตัวต่อไปตัวนี้เนาะ
เออตัวผีก็ได้
อ่าตัวนี้นี่ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นนี่ตัวนี้
ลูกตัวที่แท้ของเพิ่น
ลูกลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สาม
โอ้ตัวที่สองตัวที่สามข้าท้องน่ะ
อ่าตัวที่สามผสมไปแล้ว
จ้าผสมมาแล้วสามเดือนนี่
สามเดือนบ่
สามค่าท้อง
อ๋อผสมผสมมกราบ่
แม่นบ่ สิแม่นล่ะคือจอยว่าสามเดือน
อ่า ผสมมกราเนาะครับเนาะ
แม่เพิ่นผสมนั่นละสามเดือนนี่ลูกเพิ่น
อ่า นี่ลูกเพิ่นลูกเพิ่นจักเดือนแล้วนี่
ลูกเพิ่นบ่แม่นอันสิเกียปีหรือบ่
บ่โอ้เปิดจักบาทครับโคมนี่
ครบนี่แสนหนึ่ง
หนึ่งแสนบาทราคาห้อง
จ้าราคาห้อง
งัวสองโตนะครับเนาะงัวสองโตท้าย
เห็นบ่หรือเอามาใส่กันบ่
เอาบ่เป็นหยังครับอยู่จริงก็เห็นอยู่อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่ท้ายสูงประมาณร้อยยี่สิบนิดๆแล้วลูกเพิ่นเป็นบามันลูกผสมได้แม่เนาะ
จ้า
อ่านี่คือลูกสาวเพิ่น
อันหูเพิ่นถือตำปูจักหน่อยนั่นนำมาทายเพิ่นเบิ่งแหน่
อ่าหูขวามีหูนิดนึง
เออ เออมาทายเพิ่นเบิ่งแหน่
ครับ เออท้ายเพิ่นเบิ่งเนี่ย
สิตัวนะ
โอ้สุดยอดเครื่องแดงผ้าดำ
ก็สิว่าตัว แดงผ้าดำละ
<laughs> เครื่องแดงผ้าดำพี่น้อง
นะ
อ่าหูถือกับปูนิดนึงแม่เพิ่นว่านี่ครับเป็นหูอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังนะครับว่าแต่คนมัก
หูถือตะปูจักหน่อยเออ เออบ่เป็นหยังดอกซ้ำนี่
อ่าครับส่วนแม่เพิ่นนี่ท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าบวก
ห้าสิบ พุ่นละ
อ่าเป็นงัวสีสียังคือเอิ้นแม่นี่
ใหญ่ใหญ่คัก
สีนิ่น
สีดำ
สีดำ
อืมสีดำ
อ่าหน้าขาว
จ้า
หน้าเพิ่นท่าแป้งมาเพิ่นสีเขากล้องเพิ่นเลยไปท่าแป้งมาวังหัน
<laughs>
โค่นหางกลม
ตัวใหญ่คักได้นี่
อ่าใหญ่หนาลึก
ใหญ่ อ่างลาง
ใหญ่อ่างลางเลยโอ้สุดยอดหนึ่งแสนบาทคือราคาห้อง
จ้าหนึ่งแสนบาทราคาห้องซื้อดอก
อืม ลูก
ต่อเอา
ลูกยังได้กระแดง
แดงแล้วนั่นเห็นบ่ลูกแดงน่ะ
<laughs> นี่เห็นบ่ลูกแดงแล้ววะ
<laughs> เคียงดำ
<laughs> เออเครื่องดำนะครับอ่าหูดำแข้งขาดำดำเบิดโต
ตัวนี้เคียงดำ จ้าดำเบอร์โต
อ่าบ่ดำตะหนาเพราะว่าเพิ่นท่าแป้งมา
เออบ่ดำตาหนา
อืม ลูกสามในท้อง
ลูกสามในท้อง
กับพอนี่ เอสเค
จ้า
มันมันบ่แม่น เอส เค พี่น้อง เอ็น เค เค ศูนย์ศูนย์แปดนะครับอ่าพอเลด อินซีแดงเลดอีโก้นะครับอินซีแดงโอ้สุดยอดพ่อเพิ่นก็รอได้นี่ เอ็น เค เค ศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งแสนบาทคือราคาห้อง
จ้า
อ่ะตัวต่อไปตัวนี้เนาะ เอาข้างข้างๆนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้อ่าตัวนี้จักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้หกหมื่นสองต่อรองได้นี่
หกหมื่นสองพันบาทเพิ่นได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกสองค่าทองตัวนี้ก็เลย
ลูกสองค่าทองกับพอนี่เนาะ
จ้า
ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ผสมในเมื่อสิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จ้า
ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบ แม่นบ่แม่วะ
จ้าท้องใหญ่แล้วนุ่มลงแน่แน่ละละ
ห่วยมาสิลงไว้ถ้าพึ่งผสม <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเป็นลูกสองเออลูกสองเลยลงไป
จ้า ได้หลายเดือนแล้วหกเดือนละ
เออ โอ้ยเพิ่งสามเดือนนี่
แม่นบอก
เฮ้
แม่นบอกจอยคือว่าหกเดือน
ผสมไว้เมื่อมัน พิษใบอยู่บ่อัน
เออ
อันตัวนี้สามเดือน
ตัวนี้สามเดือนตัวมุมนี่
ตัวนี้หกเดือน
เออตัวนั้นหกเดือนมันผิดใบ
หลงโต
<laughs> เออหลงลงว่าตัวนี้ก่อน
อ่าตัวนี้ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ สามเดือน
จ้า
อ่าเปิดเจ้าบาทกับแม่ราคา
สีมุมหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองพันบาทราคาห้อง
จ้าต่อได้
อ่า
จ้า
อ่าแข้งขาหนาขาดำบัดดำเบิดโต
จ้าจ้าดำบ่โต
ดำเบิดโตลูกแดงแน่นอน
บ่ดำคักดอก
ลูกสอง
จ้าลูกสองข้าทอง
ลูกสองอ่าขวัญอยู่
เคียงดำ
ขวัญอยู่หมองนั่งทับ
จ้า
เครื่องดำพร้อมนะครับหกหมื่นสองพันบาทท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆนะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
เกือบเกือบร้อยสี่สิบห้าพี่น้องลงมาหางัวแล้วบางหันบ่าวจูนยืนอยู่ทุ่งเนิน
<laughs>
หกหมื่นสองพันบาทคือราคาห้องอ่ะมาเบิ่งตัวสุดท้ายบานนี่ตัวนี้
จ้าจ้า สุดท้ายนี่
แม่สาวอยู่บ่
นี่ละว่าหกเดือนนี่นมลงละนี่แม่สาว
แม่สาว
แม่สาว
อ่าแม่สาวเปิดเจ้าบาทแม่
เปิดตัวนี้เปิดเจ็ดสิบ
ฮึม
เปิดเจ็ดสิบตัวร่องได้
พี่ราคาบ่นี่
บ่บ่ผิดเพราะว่ามันหนา
<laughs> อ่าเนื้อเอิกกว้างครับ
มันหนา
อ่าเพิ่นหนาอ๋อเพิ่นหนาเพิ่นหนาเพิ่นเลยเปิดถึงเจ็ดสิบเนาะอ่าเพิ่นหนาอ่าผสมพอนี่ไปเนาะ
จ้า จ้า
อ่าพอกาเลสครับ เค เอฟ หกแปดพี่น้องสุดยอดมีใบมีหลอดนะครับผสมไปเมื่อวันที่สี่เดือนสิบ
จ้า จ้า
อ่าสี่เดือนสิบหกเดือน
หกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้ว
หนาพร้อมแม่สาวพร้อมงาม
น้ำพร้อมแม่สาวพร้อมงามพร้อม
จ้าจังต่อรองเอา
อ่า
ห้องไว้ซื้อดอก
อันนี้เพิ่นไปนอนอยู่ล้านมั่นมาแม่บอนี่ดาเพิ่นนี่
จ้า
<laughs> เครื่องแดงผ้าดำ
เออเลี้ยงพ่อดำ
พ่วงหางยาวพี่น้องเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้องห้องซื้อ
ห้องซื้อๆ
จ้า
อืมบ่เอามองเจ็ดหมื่นบ่เอา
เออบ่เอาดอกนั่นลงอยู่ <laughs> ต่อลงอยู่ดอกได้อยู่ดอก
<laughs> บ่เอาเจ็ดหมื่นห้องไปให้ซื้อ
เออ เพราะว่าเป็นแม่สาว
อ่า
เพิ่นเตี้ยซื้อๆดอก
เพิ่นเตี้ยซื้อ
อืมแต่ว่าหนา
ก็บ่เตี้ยดอกร้อยสี่สิบอยู่แต่ว่าหันหนา
เออ หนาหนาดี
อันยังก็เฮือเพิ่นเป็นยังก็เฮือมันสะเพร่า
เออทองสะเพา
ท้องสะเพร่า
เออแม่สาวงาม
แม่สาวท้องสะเพร่าเพราะว่าเนื้อเอิกเพิ่นกว้างแล้วก็ท้องเพิ่นใหญ่
จ้า จ้า
ฉีดงามครับพี่น้องนมบ่มีติงเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่มีติงนี่คือทั้งหมดที่แม่บาเปิดมื้อนี้
ไม่จริง จ้า
บ้านถ้าพี่น้องสนใจงวดชุดนี้ของแม่โทรมาหาแม่เบอร์ใดนี่
เบอร์
เบอร์
เบิ่งก่อน
<laughs> เออเบิ่งก่อนแต่พี่น้องสนใจโทรมาได้ครับบ่าวจูนสิขอถามแค่ราคาเพราะว่าตอนนี้จำบ่ได้แล้วผสมพอได้เนี่ย
เออมันหลายตัวเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาที่แรกโลด
มันหลายตัวเออจังโทรมานะแม่เนาะ
จ้า
อ่าเบอร์ยังครับแม่
ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสามหกเก้าห้าสี่ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสามหกเก้าห้าสี่
ครับแม่บา
จ้าไม่ว่าสนใจโทรมาติดต่อเด้อจ้าเด้อ
<laughs> โอ้ยสุดยอดมื้อนี้เปิดทั้งหมดเก้าแม่ใหญ่ๆแล้วก็สิบลูกเพิ่นเนาะ
จ้า จ้า จ้า
สิบตัวนะครับสำหรับแม่บามื้อนี้โอ้เดี๋ยวบ่าวจูนทวนนิดนึงแม่นี่
จ้า
เจ็ดหมื่นสองพัน
จ้า
อ้าวท้องหกเดือนนะครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบ
เจ็ดสิบตัวลืมเจ็ดสิบ
ฮะ เจ็ดสิบ
จ้าตัวร่องได้เจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบอ่ะเมื่อกี้เจ็ดสิบแล้วบ่าวจูนว่าผิด
จ้า เออเออทำแม่นอยู่ <laughs>
เจ็ดสิบนะครับ อ่าห้องเจ็ดสิบนะครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบนิดๆครับอ่าหกเดือนก็พอ
จ้าหกเดือน
กาเลตเค เอฟ หกแปด
นมลงแล้วล่ะ
อ่าแม่นี่หาหมื่น
ตัวนี้หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง
จ้า
อ่าถ่ายสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่า
จ้า
ร้อยสี่สิบห้าแม่ใหญ่นี่กับลูกแสนหนึ่งพอดี
แม่ใหญ่กับลูกแสนหนึ่ง
อ่านี่นี่แม่เพิ่นอยู่นี่
ต่อรองได้
อ่านี่คือแม่เพิ่นแม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ
จ้า
อ้าวแม่ขาวนั่นหาหมื่นหาแม่นบ่
เออแม่เขาหาหมื่นหา
อ่าแม่ขาวนี่หาหมื่นหาถ่ายสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบกว่า
สี่สิบ กว่าอยู่ดอก
ลูกสองค่าทอง
หนาดีปันยัง
หนาดีเป็นยังลูกสองค่าทอง
จ้า
แม่นบ่
จ้า
อ่าแม่นี่อ่าโบดแดงไง
แม่สาวนี่
แม่สาว
ม่านสาว
อ่า แม่จักบาทเหรอ
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองพันบาทถ่ายสูงประมาณร้อย
จ้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อย ซื้อบุละ
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับอะไรก็แม่โบดขาว
จ้า
แม่โบดขาวนี่เจ็ดหมื่น
โคตรขาว
แม่นบ่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นหรือเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นซื้อ
เจ็ดหมื่นซื้อๆ
จ้าต่อรองได้
นะครับ อ่าต่อรองได้
สูง
อ่าแม่ลูกสอง
จ้าลูกสองค่าทอง
ลูกสองท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยเขาได้หนีรับประจุมือกันร้อยห้าสิบห้า
พูดละถั่วหมูข่อยพูดละนี่ก็ดี <laughs> จ้า
ทวมหัวแม่ประมาณร้อยห้าสิบห้าเนาะ ร้อยห้าสิบห้านะครับเนาะ
จ้า
โบเต็มขันคือกันพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นลูกสองบ่แม่
จ้าลูกสองค่าทองนี่
ลูกสองค่าทองอ่า ขี่ดื้อใหญ่นี่ เท่าไหร่ฮะ
อันเพิ่นนี่ก็อันเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองราคาห้องแดงจนกำ
จ้า ราคาห้อง
อ่าแดงจนกำนะครับ
แดงงามเงา
ฮะ
แดงเงางามบา
แดงงามเง่า
อืม
<laughs> แดงงามเง่าแต่ว่าผลบ่เต็มแข้งขาใหญ่
<laughs> กกขาใหญ่ จ้าบ่ทันเต็มซื้อดอก
กกขาใหญ่เจ็ดหมื่นสองพันบาท
จ้า
ง้อสาวเนาะ
หัวหัวลูกสองค่าทอง
ลูกสองค่าทอง
จ้า
อ่าสองตัวนี่บาทนี่
ตัวนี้ก็ลูกสองค่าทองนี่ตัวนี้เจ็ดหมื่นต่อรองได้คือกันนี่
ตัวนี้เจ็ดหมื่นต่อรองได้ตัวข้างหลัง
จ้า ตัวข้างหลังนี่ก็เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสอง
จ้าต่อรองได้นี่ก็ดี
ต่อรองได้แม่นี่สูงร้อย
ม่านสาวน่ะ
ร้อยเท่าใดขึ้นนี่ ประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆนะแม่เนาะ
ร้อยห้าสิบอยู่ดอก
ซ้ำๆกันง้อสองตัวนี่คล้ายๆกัน
จ้า จ้า
เขาคล้ายๆกันแต่ว่าเขาแม่พุ่นสีใหญ่กว่าโอ้สุดยอดพี่น้องเบิดแล้วแม่นบ่บัดนี้
จ้าจ้าเบิดล่ะ
อ่า สนใจยังโทรมานะแม่เนาะอ่าสนใจโทรมาครับชุดที่แล้วเบิดแล้ว
จ้า เบิดล่ะ
เบิดแล้ว <laughs> สุดยอดอีหลีครับแม่บา
<laughs> จ้า
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องท่านใดสนใจฝ้าวโทรมาหาแม่เพิ่นครับเพราะว่าง่วแม่เพิ่นอยู่บ่โดนนะแม่เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณแม่บาเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์
จ้า
by หัวดงซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมถามลืมถามแม่มีเฟซบ่
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า มีของลูกนั่น
มีของลูก
ของลูกลูกว่าว่าอยู่ว่าสิบอกเจ้าว่าอยู่
อ่าเอาไหมเอาไหมมีเฟซบ่ <laughs> พี่น้องเพิ่นถาม
มี เอา
เออ เฟซว่าจังใด
เฟซนะ เฟซเบิ่ง
เออ
เฟซเฟซดาวเฟซดาวเอา
อยู่หนาเด้
ศูนย์หกสี่
เฟซเด้
เออเออนี่ละ
เออ
ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งศูนย์ หกห้าหนึ่งเจ็ด
อันนี้เบอร์ไลน์
เอ้ากับเฟซบ่แม่นซะบ่
บ่แม่น <laughs>
เอ้าเฟซแบบไรเลยจอย
เฟซเฟซมีบ่แม่บาบ่มีเฟซ
บ่ข่อยบ่มีเฟซเด้
อ่าแม่บาบ่มีเฟซแต่ว่าถ้าพี่น้อง
เพราะว่าแม่นตัวนี้บ่แม่นบ่
ถ้าพี่น้องอยากได้เบอร์ไลน์
จ้า
อ่าเบอร์ยังแม่
ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งศูนย์ หกห้าหนึ่งเจ็ด
อันนี้คือเบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์ของลูกสาวนี่นางดาวนี่
เบอร์ไลน์ของลูกสาว
จ้า
อ่าถ้าพี่น้องท่านใดคืออยากเห็นตัวจริงอีกรอบนึง
จ้า
จังจังโทรมาอาจจัง save เบอร์นี้ไว้
จ้าจ้า
สิขึ้นไลน์
จ้า
นะครับเป็นของลูกสาว
ของลูกสาวเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น
เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเฟซแม่กับบ่มี
เออ บ่
อ่า
มันโทรศัพท์ธรรมดาเฮ็ดบ่เป็น
ลูก ลูกสาวโสดบ่บานนี่
ลูกสาวโสด
ไอ้ยะ <laughs>
<laughs>
อ้าวเฝ้า save พี่น้อง
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
<laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาโอเคครับแม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่บาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า